รำลึกอับดุลเลาะ อีซอมูซอ ถูกเรียกตัวไปค่ายทหารไปสอบสวนแต่กลับมาเป็นศพ
อื
แล้วก็ไม่มีใครรับผิดชอบนะครับก็ที่3จังหวัด
ม
ชายแดนใต้ที่พื้นที่มันก็โดน กระทำอย่างนี้นะครับชาวบ้านไม่ใช่คนแรก
อืม
ไม่ใช่คนสุดท้ายแต่ว่าถูกอุ้มเข้าค่ายทหารซ้อมกลับมากลับบ้านกลายเป็นศพเนี่ย เป็นร้อยเป็นพันคนแล้วเอาเพลงธนะปันไตมาแปลเป็น
ก็เพลงแปลนี้ก็ มอบให้กับ
ภาษาไทยแต่ว่าก็ ลองร้องเป็นภาษามลายูด้วยนะครับ
ผู้เสีย
อืม
อาจจะ
ชีวิตในเหตุการณ์ 14 ปีแล้วที่ตากใบนะครับ
ฟัง
แล้วก็
ชัดไม่ชัดก็ขออภัยนะครับไม่ได้เจ้าของภาษา
อีกหลายๆเหยื่อรวมถึงอับดุลเลาะห์ อีซอมูซอที่ยังหาผู้กระทำผิดไม่ได้นะครับ ชื่อเพลง ตนะปันไต ในจุดเริ่มปฐมวัยภัยพิบัติ ลมก็พัดพายุพิษปิดแดนถิ่น หากระสุนดังหาฝนที่หล่นริน แดนแผ่นดินจึงลุกไหม้ดังไฟลาม Bumi yang ku cinta Nusantara tetap ada. Tanah bumi suci ku sayangi dan cintai. Di ujung pantai ini telah menjadi bumi kami. Kini sudah berubah, tanah airku derita, mengalir deraskan di air mata. Beribu anak muda dipenjara oleh mereka. Istri tiada lagi, si suami menemani.
Bangkitlah saudara untuk satu jiwa raga, untuk hapus pasira darah jadi indah. Kini sudah berubah, tanah airku derita, mengalir darah di air mata. Bangkitlah saudara untuk satu jiwa raga, untuk hapus pasira darah jadi indah. Kembali pantai sendu selamanya. Kembali pantai ini selamanya. แผ่นดินนี้คือถิ่นฐาน กี่ใครรุกราน รักจึงรักษา หากรักในกำเนิดนี้ จะยอมพร้อมพลี เพื่อให้ได้มี และสุขรุ่ง คุ้งชายหาดนี้ สุดท้ายร้ายดี คือที่แห่งเรา คล้ายดังพื้นทรายมลายไป สุดลมหายใจยังเป็นข้อหา หลั่งรินไหล ข้างในใจกลั่นกลายเป็นน้ำตา กี่ครั้ง ที่คนหนุ่มสาว ถูกคุมขังราว ฆาตกรร้าย กี่คน ที่เพื่อนหล่นหาย คนรักข้างกาย ต้องตายจากนี้ ลุกขึ้นเถิดพี่น้องของเรา รวมเอาดวงจิตชีวิต และกาย มาประสาน ดังเม็ดทรายกลบฝันร้ายให้งดงาม คล้ายดังพื้นทรายมาลายไป สุดลมหายใจยังเป็นข้อหา หลั่งรินไหล ข้างในใจกลั่นกลายเป็นน้ำตา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องของเรา รวมเอาดวงจิตชีวิตและกาย มาประสาน ดังเม็ดทรายกลบฝันร้ายให้งดงาม ช่วยกลับมา ดังเม็ดทรายกลบฝันร้ายที่ชายหาด ช่วยประสาน ดังเม็ดทรายในตอนท้ายของชายหาด
อืมผ่านไปนะครับอืม
ครับ <laughs> เพลงตานะปันไตนะครับหรือว่า หาดทรายของเรานะครับหาดทรายนี่หมายถึง ปัตตานีเนี่ยเขา เป็นเหมือนหาดทรายขนาดใหญ่หาดทรายยาวๆแผ่นดินของเราหาดทรายของเรานะครับ
อืม อืม
การจากไปของอับดุลเลาะห์ อีซอกูซอนะ
ครับ
ก็ครูสอนศาสนาเฉยๆแล้วโดนทหารเรียกเข้าไปแล้วก็
เสียชีวิต
อยู่ดีๆตาย
เสียชีวิตกลับมา
ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากก็คือพวกมึงก็ทำแน่ๆแหละพูดแบบปักปั๊มกันเลย ไม่ได้คิดอะไรมากแล้ว ถูกโปรปากันดา ให้รับความคิดเกลียดชังมุสลิมเกลียดชังอิสลามเกลียดชังคนที่มีเชื้อสายมาลายูเนี่ย
อืม
มันเลยเป็นผลพวงที่ทำให้ คนในแถวๆนั้นน่ะรังเกียจไง
อืม
รังเกียจพวกมึงอ่ะ
อืม
ทหารที่ไป ใครที่ฟังอยู่ IO ครับ
ครับ
ขออย่างหนึ่ง ขอนะ ไอ้ไปรบมันไม่ได้ไปเพื่อชาติอะไรหรอก ไปเพื่อทำลายล้าง กลุ่มชาติพันธุ์ที่ บางส่วนเขา ยอมยินดีที่จะเป็นไทย
อืม
มาตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วอะ แต่ถูกทำลายความเชื่อมั่นอะ แล้วทำลายความเชื่อมั่นมาเป็นกี่ปีแล้วเกือบ100 ปีแล้วเนี่ย
อืม
ขอร้องนะครับ จะค้านก็ค้านไปเลยจะไม่เอาก็ไม่เอาไปเลยจะไม่ลงก็ไม่ลงไปเลยจะ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอย่าไปอยู่ใน ส่วนตรงนั้นเลยอยู่เลย
อย่าไปเป็นถุงมือฆาตกรเออ
อืม
ใช่อย่าไป เปื้อนเลือดให้ไอ้พวกนี้อยู่เลย แล้วมันก็จะยังคาราคาซังอยู่เรื่อยไปครับก็
อืม
ฝากกันไว้นะครับ